สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวย ประจำวันอังคารที่ 2 เดือน 3 พ.ศ. 64 นะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกันก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่นะคะแอดมีด้วยกัน 13 สูตรนะคะแอดมีด้วยกัน 13 สูตร เพิ่มมาใหม่อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำสูตรที่เพิ่มมาใหม่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สูตรการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆต่อไปนะคะ รอบปัจจุบันนี้คือรอบที่ 46 นะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ 1 วันมี 88 รอบ รอบละห่างกัน 15 นาทีนะคะ 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวบน 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ มีอยู่ด้วยกัน 13 สูตร ก็ไปเอาสูตรได้ที่ไลน์กลุ่มนะคะ ใครสนใจสูตร ก็สูตรของแอดสามารถเล่นได้ในมือถือก็ได้นะคะ เล่นในแท็บเล็ต iPad เล่นในโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเลย ไม่ถนัดเลยก็สามารถจดลงในกระดาษก็ได้นะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 12 สูตร แต่ละสูตรใช้หลักในการบวกไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นสูตรที่ 1 นะคะ สูตรที่ 1 นี้จะใช้ 3 ตัวบนนะคะ 3 ตัวบนหลักหน่วย บวก 3 ตัวบนหลักร้อยนะคะสำหรับสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 ถึงสูตรที่ 13 บวกหลักในการบวกไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไปสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ หรือไม่ก็ไปเอาสูตรที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ มาดูกันเราจะเช็คนะคะ เราจะพิมพ์ในสูตรที่ 1 เท่านั้น สูตรที่ 1 ก็จะลิงก์ไปให้ทั้ง 12 สูตรเลย แล้วก็จะเช็คได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะลงทุนให้ดูรอบนั้นๆก่อนนะคะ ว่ามันเข้าหรือมันหลุดอยู่ไหมหรือยังไง เพราะว่าในช่วงที่แอดลงคลิปอาจจะใช้เวลาในการลงนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ทันรอบในการลงทุนให้เช็คดูด้วยนะคะ ว่ามันใช่รอบปัจจุบันที่ จะลงทุนไหมนะคะ มาดูกันเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์รอบที่ 46 ออก 08007 นะคะ รอบที่ 45 ออก 67195 นะคะ ห้องรวยเราก็จะเช็คมาอย่างนี้ หรือจะพิมพ์จากรอบที่ 40 ลงมาก็ได้แล้วแต่สะดวกนะทีนี้เราจะเช็คย้อนหลังขึ้นไปให้สูตรเข้า 3 รอบติด เราค่อยลงทุนนะคะ คำนวณแล้วก็จะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยก็คือ 1 บวก 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 6 1 บวก 6 เท่ากับ 7 นะคะ นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน 7 แล้วก็ 8 9 0 1 นะคะ ให้ได้เพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ ก็ได้ 5 จำนวนนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่ารอบที่ 46 ออก 0 8 0 0 7 8 เข้าไหมคะ 8 เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง 0 เข้าไหมคะ 0 เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง 0 เข้า 7 เข้าไหมคะ เข้านะคะทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง เราจะเช็คย้อนขึ้นไปนะคะ รอบที่ 45 เอารอบที่ 44 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลักหน่วยก็คือ 1 บวก 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 1 1 บวก 1 เท่ากับ 2 นะเพิ่มเป็น 3 4 5 6นะคะรอบที่ 45 ออก 6 7 1 9 5 7 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 1 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 9 ไม่เข้า 5 เข้าไหมคะ 5 เข้าทำสีแดงไว้นะคะ ต่อไปรอบที่ 44 เอารอบที่ 43 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลักหน่วยก็คือ 7 บวก 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 9 7 บวก 9 เท่ากับ 16 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 6 นะเพิ่มเป็น 7 8 9 0 เราจะเล็งแถวสีแดงเลย 5 เข้าไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่เข้าเข้า 2 รอบ ต้องรออีกสัก 2-3 รอบนะคะ ต่อไปสูตรอื่นมาเช็คสูตรอื่นนะคะ สูตรที่ 2 เข้าไหม เราก็จะเช็คแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เช็คไปเรื่อยๆจนถึง 13 สูตรนะคะ เดี๋ยวอาจจะแนะนำสูตรใหม่นะคะ สูตรที่ 13 สูตรที่ 13 นี้มาใหม่เลยนะสูตรที่ 13 นี้จะใช้ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 1 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 1 บวกค่าคู่ที่ 6 นะคะ สูตรนี้แอดได้มาจากสมาชิกในห้องไลน์นะคะ ห้องไลน์กลุ่ม DB List นะคะ ใครสนใจก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย ใครมีอะไรแนะนำมีสูตรอะไรใหม่ๆนะคะ ก็สูตรไหนมันเข้าเราก็เอามาแจ้งมาบอกต่อกันนะคะ เราจะได้บุญร่วมกันทำบุญกันนะคะ พอได้ค่ากับข้าวพอได้ค่ากาแฟในแต่ละวันนะคะ ก็ขอขอบคุณสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะ สูตรที่ 13 นี้เพิ่มขึ้นมานี้ได้มาจากสมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ จะได้แบ่งปันสูตรกันนะคะ ได้บุญเยอะๆนะคะ ได้ค่ากับข้าวกัน คนไทยด้วยกันเราก็ต้องช่วยกันนะคะ มาดูกันเลยสูตรที่ 13 3 ตัวบนนะคะ 3 ตัวบนหลัก3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 1 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 1 บวกค่าคงที่ 6นะคะก็คือบวกเลข 6 ก็ได้ 8 นะคะ ได้ 8 แล้วก็นับเพิ่มให้ได้ 5จำนวน 8 แล้วก็ 9 0 1 2 นะคะ ก็รอบที่ 41 เอา 7 4 8 1 0 นะคะ4เข้าไหมคะ ไม่เข้า 8 เข้าไหมคะ 8 เข้าทำสีแดงไว้ 1 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ 0 เข้าไหมคะ 0 0 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 42 เอารอบที่ 41 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 7 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 0 7 บวก 0 เท่ากับ 13 นะคะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 3 นะ เพิ่มเป็น 4 5 6 7 นะคะ เดี๋ยวขอทำสีแดงไว้ก่อน ขอทำเป็นสีเหมือนเพื่อนก่อนนะคะ ทำสีเหมือนเพื่อนเอาสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปรอบที่ 42 เอารอบที่ 41 มาคำนวณนะคะ คำนวณแล้วได้นะแอดขอทำสีดำไว้ก่อน จะได้อธิบายให้ละเอียด 0 เข้านะคะ รอบที่ 42 ออก 2 0 8 4 6 0 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 8 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 4 เข้าไหมคะ 4 เข้าทำสีแดงไว้ 6 เข้าไหมคะ 6 ก็เข้านะคะ เราจะให้สูตรเข้า 3 รอบติดแล้วค่อยลงทุน รอบที่ 43 เอารอบที่ 42 มาคำนวณล่างหลักหน่วยก็คือ 6 นะคะ2บวก6บวกค่าคงที่ 6 เท่ากับ 14 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 4 นะ เพิ่มเป็น 5 6 7 8 นะคะ ต่อไปรอบที่ 43 นะคะ รอบที่ 43 ออก 97706 นะคะ 0 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 6 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง 7 เข้าไหมคะ 7 เข้า เข้าหมดเลย เราจะเช็คหลักอื่นด้วยเผื่อมันเข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 44 เอารอบที่ 43 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 9 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 6 9 บวก 6 เท่ากับ แล้วก็บวกค่าคงที่ 6 นะคะ เท่ากับ 21 เอาค่าหลักหน่วยก็คือ 1 แล้วเพิ่มเป็น 2 3 4 5 รอบที่ 44 ออก 1 4 1 2 5 5 เข้าไหมคะ เข้านะคะทำสีแดงไว้ 2 เข้าไหมคะ 2 ก็เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง 1 เข้าไหมคะ 1 ก็เข้าทำสีแดงไว้ 4 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้นะคะ ตอนนี้เข้า 4 รอบแล้วที่ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ เราก็ลงทุนได้เลย ต่อไปรอบที่ 45 นะคะ เอารอบที่ 44 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 1 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 5 บวกค่าคงที่ 6 เท่ากับ 12 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 2 นะเพิ่มเป็น 3 4 5 6 รอบที่ 45 ออก 6 7 1 9 5 7 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 1 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 9 ไม่เข้า 5 เข้าไหมคะ เข้านะคะ ที่เราลงทุนไว้ก็ได้นะคะ ต่อไปรอบที่ 46 เอารอบที่ 45 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 6 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 5 บวกค่าคงที่ 6 เท่ากับ 17 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 7 นะเพิ่มเป็น 8 9 0 1 รอบที่ 46 ออก 0 8 0 0 7 นะคะ 7 เข้านะคะ เราก็ได้นะคะ 8 เข้าไหมคะ 8 ก็เข้า 0 0 ก็เข้านะคะ 0 ก็เข้า แต่เราลงทุนไปที่ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ เราก็ได้ ต่อไปรอบที่ 47 นะคะ เอารอบที่ 46 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 0 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 7 บวกค่าคงที่ 6 เท่ากับ 13 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 3 นะเพิ่มเป็น 4 5 6 7 รอบที่ 47 รอลุ้นนะคะ เราจะลงทุนที่ 2 ตัวล่างรูดหลัง จะมี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 ไหม ถ้ามีเราก็จะได้นะคะ รอบที่ 47 รอลุ้นนะคะ ว่าจะเข้าหรือจะหลุด ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายสูตรเลยที่เข้านะคะ แต่จะมาแนะนำสูตรใหม่คือสูตรที่ 13 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันสูตรไหนที่เข้าบ้างนะคะ สูตรที่ 1 ก็รอเพิ่งเข้า 2 รอบนะคะ สูตรที่เข้านะคะ เดี๋ยวแอดดูก่อน สูตรที่ 7 นะคะ สูตรที่ 7 ก็เข้า 2 ตัวบนรูดหน้านะคะ เข้า 5 รอบแล้ว สูตรที่ 7 นะ สูตรที่ 7 นี้จะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยก็คือ 8 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือเอาหลักหน่วยของ 2 ตัวบนกับ 2 ตัวล่างมาบวกกันนะคะ ใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็จดลงในกระดาษก็ได้นะคะ ใช้แค่วิธีบวกวิธีเดียว คำนวณแล้วได้ 8 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน 8 แล้วก็ 9 0 1 2 นะคะ อันนี้คือสูตรที่ 7 นะคะ และรอบที่ 42 ออก 2 0 8 4 6 0 เข้านะคะ 8 8 ก็เข้า 4 ไม่เข้า 6 ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ 43 เอารอบที่ 42 มาคำนวณนะคะ เอาหลักหน่วยมาบวกกันเลยนะ เท่ากับ 14 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 4 นะ เพิ่มเป็น 5 6 7 8 รอบที่ 43 ออก 9 7 7 0 6 นะคะ 7 เข้าไหมคะ เข้านะคะ ตัวนี้ก็ 7 ตัวนี้ก็เข้า 0 ไม่เข้า 6 เข้าไหมคะ 6 เข้า เราก็เช็คหลักอื่นไว้นะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนหลัก รอบที่ 44 เอารอบที่ 43 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวก 2 ตัวล่างหลักหน่วย เอาหลักหน่วยมาบวกกันเท่ากับ 13 นับเพิ่มเป็น 4 5 6 7 รอบที่ 44 ออก 1 4 1 2 5 4 เข้า 1 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 2 ไม่เข้า 5 เข้าไหมคะ 5 เข้า ทำสีแดงไว้ ต่อไปรอบที่ 45 เอารอบที่ 44 มาคำนวณนะคะ เอาหลักหน่วยมาบวกกันเลย เท่ากับ 6 นับเพิ่มเป็น 7 8 9 0 นะคะ รอบที่ 45 ออก 6 7 1 9 5 7 เข้านะคะ 1 ไม่เข้า 9 เข้า 5 เข้าไหมคะ 5 ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ 46 เอารอบที่ 45 มาคำนวณนะคะ 1 บวก 5 หรือ 5 บวก 1 เท่ากับ 6 นับเพิ่มเป็น 7 8 9 0 รอบที่ 46 ออก 0 8 0 0 7 นะคะ 8 เข้านะคะ 0 0 เข้าไหมคะ เข้านะคะ ทำสีแดงไว้ 0 ตัวนี้ก็เข้า 7 ตัวนี้ก็เข้านะคะ เข้า 2 ตัวบนรูดหน้า 5 รอบแล้วนะคะ รอบที่ 47 เอารอบที่ 46 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักหน่วยก็คือ 0 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 7 นะคะ บวกกันแล้วได้ 7 นับเพิ่มเป็น 8 9 0 1 นะคะ เรารู้รอบที่ 47 นะคะ ว่าจะเข้าหรือจะหลุด ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ